คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด-19 ก็ทำให้ประชาชนที่เข้าไม่ถึงเครื่องอุปโภคบริโภคกำลังเดือดร้อนอย่างมากนะคะคณะสงฆ์ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางก็เลยจัดรถพุ่มพวงไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังถูกกระทบเพราะโควิด-19 ค่ะติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ตำบลเกาะคา เทศบาลตำบลท่าผา สมณศรัทธาคณะศรัทธาพุทธบริษัท ได้ร่วม
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ได้จัดโครงการสังฆเมตตาพัฒนาชุมชนผู้สูงวัย นำขบวนรถพุ่มพวง แจกเครื่องอุปโภคบริโภค แจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ในพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง เนื่องจากยังคงพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่นี้
วันนี้เราได้จัดกิจกรรมสังฆเมตตาพัฒนาชุมชนผู้สูงวัย โดยได้จัดกิจกรรมมีลักษณะ จัดเป็นรถพุ่มพวงในรถนั้นก็จะประกอบด้วยเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภค ซึ่งทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ร่วมกับภาคประชาชนศรัทธาผู้มีจิตกุศลได้ร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นปัจจัย สิ่งของก็ได้รวมกันประมาณ 1,220 ชุด ในวันนี้เราจะนำไป แจกจ่ายให้กับ ศรัทธาญาติโยมผู้สูงวัยและก็ศรัทธาประชาชนทั่วไป สองตำบลคือตำบล เทศบาลตำบลเกาะคาเทศบาลตำบลท่าผา
การนำอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบในครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันกับคณะสงฆ์นิสิตและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางช่วยกันนำอาหารจัดเป็นชุดๆไปผูกไว้กับรถเพื่อกระจายความช่วยเหลือไปยังแต่ละชุมชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
รู้สึกดีใจเจ้า ขอบคุณมากเจ้าที่มาแจกเจ้า
ก็ขอขอบคุณ ถึงคณะสงฆ์นะครับที่มาช่วย ช่วงโควิดนี้ด้วยเนาะ ขอบคุณครับ
ได้ไข่ได้นมได้น้ำมันพืชได้ปลากระป๋องได้น้ำพุ ดีใจมากๆน้ำตาเกียบจะไหลพ่อบ่เคยมีเจ๊อีสักเตี้ยเลยเจ้าขอขอบคุณคณะสงฆ์มากค่ะที่มีความเมตตาให้กับผู้ยากไร้ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคนำมาแจกจ่าย ครับแต่งองค์ทรงเครื่อง <laughs> ล้อกันแม่ตั้งหน้าของอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าอาภรณ์ผ้าผ่อนต้นสบาย
พระสงฆ์ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นศูนย์รวมความศรัทธาและเป็นที่พึ่งทางใจของคนในชุมชนพระสงฆ์จึงต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญเข้ามาช่วยเหลือคนในสังคมในยามวิกฤตแบบนี้ อนุพงษ์ ตาจินะ นักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปางรายงาน
ทั้งนิสิตทุกชั้นปี